ผมพามาดูนะครับ ชุดแก้จบทุกจุดของผมนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ลูกค้าลง5นะครับ ก็ใส่กล่อง3นะครับ แล้วก็ดัด2นะครับเพลาแก้เพลาตกนะครับ แล้วก็ล้อถอยเพลายันต้องแก้ ล้อแบะตั้งศูนย์แก้ยังกินในต้องแก้ นะครับ แล้วลูกค้าเสริมนะครับโช้คปรับ9 1คู่นะครับ จัดไปนะครับ นี่คือแก้ทุกจุดนะครับ จบนะครับ วิธีการโหลดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูทรงแล้วก็ลองวิ่ง นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับ ตัวนี้ All New นะครับ จบนะครับนี่คันนี้นะครับ ปรับทรงใหม่แก้ทุกจุดนะครับ ปรับเป็น25นะครับ แล้วก็แก้ทุกจุดนะครับ ก็อ่ะผมให้ดูทรงก่อนนะครับ ตั้งแต่ ข้างหน้ามายังข้างหลังนะครับ ประมาณนี้ นะครับ25ครับคันนี้ นะครับ ก็มีแก้ล้อแบะแก้เพลาตกแก้เพลายันอย่างที่ผมอธิบายไปให้ตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็ แต่ล้อยางนะครับ ลูกค้าจัดมาหมดแล้วนะครับ ผมแค่มาแก้ทรงแล้วแก้ทุกจุดให้นะครับ แล้วก็ปรับให้ใหม่หมด นะครับทรงก็ประมาณนี้นะครับ เอาไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ25นะครับ ยาง26 4เส้น นะครับ ก็รอๆนะครับ พร้อมแก้ทุกจุดนะครับ ไม่ต้องมาทำอะไรนะครับ แก้เพลากลางแก้เพลาตกนะครับแหนบเนิบผมไล่ให้หมดแล้วนะครับ ผม ทรงก็สวยๆรอๆนะครับ นี่เลย ผมให้ดูทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ feel เป็นไงนั่งเป็นไงนะครับ เดี๋ยวคุยลูกค้านะครับ ว่าถูกใจไหมนะครับ ถูกใจกว่าที่จัดมาไหมนะครับ นี่ อันนี้25นะครับ ส่วนความเตี้ยของกล่องของอะไรก็คือว่าขึ้นไปแล้วนะครับ ถามพี่ก่อนพี่ขออนุญาตรีวิวหน่อยสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงดีเดิมไม่เอาแค่นี้ดีกว่า
โอ้โหดีกว่าเดิม
<laughs>
สามคันแล้ว
สามคันแล้วเนาะ
อ่า
คันนี้ที่สามแล้ว
ไม่อยากพูดเยอะนะ
<laughs> รู้มืออยู่
รู้มืออยู่
โอเคนะครับนี่นะครับ ถูกใจแล้วนะครับ แค่นั้นเอง นะครับทรงก็ประมาณนี้ครับ ทักเข้ามาได้ครับ จะใหม่จะเก่างานใหม่งานแก้นะครับ รับจบให้หมดนะครับ จบที่นี่ทีเดียวเลยขอบคุณครับ เบาๆค่อยๆ